สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูอุ้มมุมสบายนะครับ จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัด 1.5 นะครับ ในเรื่องของการหาหรม.ของจำนวนนับนะครับ โดยการหาตัวหารร่วมนะครับ ซึ่งแบบฝึกหัดนี้นะครับ เป็นแบบฝึกหัดตามสื่อ DLTV นะครับ มีตัวอย่างมาให้ด้วยนะครับเรามาเริ่มกันข้อที่ 1 เลยดีกว่านะครับ หาหรม.ของ 33 และก็ 35 นะครับ วิธีทำนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องหาตัวประกอบทั้งหมดของทั้ง 33 และก็ 35 นะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ 33 นะครับ ได้แก่ 1 ใช่ไหมครับ 3 11 และ 33 นะครับ ต่อไปตัวประกอบทั้งหมดของ 35 มี 1 5 นะครับ 7 และ 35 นะครับ ต่อไปครับ ตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของทั้ง 33 และ 35 นะครับ ก็คือจำนวนที่สามารถหารได้ทั้ง 33 และ 35 ได้ลงตัว หรือตัวประกอบที่มีเหมือนกันนะครับ ก็จะมีแค่อะไรครับ มีแค่ 1 ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ ตัวประกอบหรือตัวหารร่วมก็คือ 1 นะครับ ต่อไปครับ ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ 33 และ 35 มากที่สุดก็คือ 1 นะครับ เพราะมีแค่ 1 นะครับ ที่มีเหมือนกันทั้ง 33 และก็ 35 นะครับ ดังนั้นหรม.ของ 33 และ 35 ก็คือ 1 เราก็ตอบได้เลยว่า 1 นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องตัวประกอบนะครับ ก็ให้กลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ ตัวประกอบคือจำนวนนับนะครับ ที่สามารถหารจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัวนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ หาหรม.ของ 42 แล้วก็ 105 นะครับ เหมือนเดิมครับ หาตัวประกอบทั้งหมดของ 42 และ 105 นะครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ 42 ก็จะมี 1 ใช่ไหมครับ 2 3 6 7 นะครับ อะไรครับ 14 21 นะครับ และ 42 นะครับ ต่อไปครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ 105 นะครับ ก็จะมี 1 นะครับ มี 3 มี 5 อะไรอีกครับ 7 นะครับ 15 21นะครับ35และ105จำนวนนับเหล่านี้สามารถหารจำนวนนับที่กำหนดได้นะครับทีนี้ตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของ 42 และ 105 มีตัวไหนบ้างครับที่มีเหมือนกันนะครับก็จะมี 1 ใช่ไหมครับ3 ด้วยนะครับ 7แล้วก็ 21 หมดหรือยังครับหมดแล้วนะครับหมดแล้วตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของ 42 และ 105 ก็จะมี 1 ใช่ไหมครับอะไรครับที่ครูอุ้มขีดเส้นใต้ไว้นะครับก็ 3 7 21 นะครับทีนี้ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ 42 และ 105 ก็คือ 21 มากที่สุดเลยนะครับดังนั้นหรม.ของ 42 และ 105 ก็คือ 21 นะครับเราก็ตอบได้เลยนะครับ 21 เรียบร้อยนะครับต่อไปข้อที่ 3 นะครับหาหรม.ของ 12 20 แล้วก็ 28 นะครับข้อนี้มีจำนวนนับถึง 3 ตัวนะครับเหมือนเดิมครับหาตัวประกอบทั้งหมดนะครับของ 12 นะครับ12 ก็จะมี 1 อะไรครับ 2 3 4 6 และ 12ต่อไปครับตัวประกอบทั้งหมดของ 20 ก็จะมี 1 มี 2 4 5 10 และ 20 ต่อไปครับตัวประกอบทั้งหมดของ 28 นะครับก็จะมีอะไรครับ 1 ครับ 2 4 7 และอะไรครับ 14 และ 28 เสร็จแล้วนะครับต่อไปครับตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของ 12 20 และ 28 ได้แก่มาดูครับมีตัวไหนบ้างครับมี 1 ก็มีเหมือนกัน2 ด้วย 3 มีไหม3 ไม่มี 4 ด้วยนะครับหมดหรือยังครับมี 1 มี 2 แล้วก็มี 4 ใช่ไหมครับเราก็เขียนได้เลยนะครับตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมก็มี 1 2 และ 4 ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ 12 20 และ 28 ก็คือ 4 นะครับ ดังนั้นหรม.ของ 12 20 28 ก็คือ 4 ตอบได้เลยว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุดก็คือ 4 นะครับ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ ข้อที่ 4 หาหรม.ของ 12 24 และก็ 36 เหมือนเดิมครับ ตัวประกอบของ 12 นะครับ จากข้อเมื่อกี้ก็มีแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมี 1 มี 2 3 4 อะไรอีกครับ 6 และ 12 ต่อไปครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ 24 นะครับ ก็จะมี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 มี 8 นะครับ แล้วก็ 12 และ 24 ต่อไปครับ ตัวประกอบทั้งหมดของ 36 นะครับ ก็จะมี 1 นะครับ 2 3 4 6 อะไรครับ 9 9 ก็สามารถหาร 36 ได้นะครับ ก็ 12 18 และ 36 นะครับ ทีนี้ ตัวประกอบร่วม หรือตัวหารร่วมของทั้ง 3 จำนวนนะครับ ก็มีอะไรบ้างครับ มี 1 2 3 4 6 โอ้ เยอะเลย 6 12 ด้วยนะครับ หมดหรือยังครับ หมดแล้วนะครับ เราก็ ตอบได้เลยว่าตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของทั้ง 12 24 และ 36 ได้แก่ 1 2 3 4 6 แล้วก็ 12 นะครับ ทีนี้ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของทั้ง 12 24 และ 36 ก็คือ 12 ดังนั้นหรม.ตัวหารร่วมที่มากที่สุดก็คือ 12 ตอบได้เลยนะครับ 12นะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับ ข้อสุดท้ายอย่าเพิ่งเหนื่อยนะครับข้อที่5นะครับ หา ห.ร.ม. นะครับของ35 49 แล้วก็ 56นะครับ เหมือนเดิมครับ หาตัวประกอบของทั้ง 3 จำนวน ตัวประกอบทั้งหมดของ 35 นะครับ ก็จะมี 1 นะครับ มี 5 มี 7และ 35 นะครับ ต่อไปครับตัวประกอบทั้งหมดของ 49 นะครับ ก็จะมี 1 มี 7 และ 49 นะครับ ต่อไปตัวประกอบทั้งหมดของ 56 นะครับ มี 1 2 4 7 อะไรครับ 8 14 28 นะครับ และสุดท้ายก็คือ 56 ต่อไปครับตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของ 35 49 และ 56 นะครับ ก็จะมี 1 ใช่ไหมครับ 7 นะ 7 ก็มีนะครับ หมดหรือยังครับ หมดแล้วนะครับ มี 1 กับ 7 ใช่ไหมครับ ตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมนะครับของ 35 49 และ 56 ก็จะมี 1 อุ้มขีดเส้นใต้ไว้เหมือนเดิมแล้วนะครับ มี 1 กับ 7 นะครับ ทีนี้ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของทั้ง 35 49 และ 56 ก็คือ 7 นะครับ ดังนั้น ห.ร.ม. ของ 35 นะครับ 49 56 ก็คือ 7 นะครับ มือไปโดนเด้งหนีละ 7 ตอบได้เลย 7 เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับ ง่ายๆจากครูอุ้มในการหา ห.ร.ม. ของจำนวนนับที่โจทย์กำหนดให้นะครับ โดยการหาตัวหารร่วมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปไว้ด้วยนะครับ เป็นแบบฝึกหัดง่ายๆจากทาง DLTV นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ